พี่โฟล์คหมามาว่ามันหน้าตาเหมือนไส้เดือนเลยใช่ไหมครับ อืมเฮ้ย มันเต้นน่ะไส้เดือนเต้นน่ะลูก
R S D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่โฟล์คทำอะไรลูกครับลูก
จะรดน้ำต้นไม้ครับ
พี่โฟล์คจะรดต้นไหนครับ
จะรดต้นอัญชัน นี่
เป็นไงบ้างครับพี่โฟล์ครดน้ำต้นไม้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างต้นไม้ของเราโตหรือยังเอ่ย
โตแล้วครับ
โตแล้วใช่ไหมโอเค วันนี้นะคะพี่โฟล์คและหมามาก้อยนะครับจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาทำราเมนย่างกันนะครับโอ้โหน่าสนใจไหมล่ะ นี่มามาได้ราเมนแบบใหม่มานะครับจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับมันเป็นราเมนมัชเมลโล่นะครับวันนี้ก็เลยจะให้พี่โฟล์คลองมาเล่นดูนะครับมาพี่โฟล์คแกะเลยครับ เดี๋ยวเราเอาราเมนใส่เตาย่างนะครับวันนี้เราจะย่างราเมนนะครับ โอ้โห โอ้ยพี่โฟล์คหมามาว่ามันหน้าตาเหมือนไส้เดือนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยไหนลองจับดูสิดี
อันนี้เหมือนอุด้ง
อุด้งตัวนี้เหมือนไส้เดือนนะครับเป็นหนอนสีชมพูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาย่างไส้เดือนเราเลยกว่ากันนะครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับเปิดเครื่อง
ดึงดึง ดึงเฮ้ย มันเต้นน่ะไส้เดือนเต้นน่ะลูกดึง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  เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงไส้เดือนดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะอี เขามีน้ำจิ้มมาให้เราด้วยนะดูสิ โหเป็นช็อกโกแลตนะคะ เหมือนทำแจ่วเลยอ่ะ
มันเหมือนเลือดอ่ะ
ได้แล้วน้ำจิ้มมาเสิร์ฟแล้วครับอ่ะจิ้มเลยจิ้มเลย ไหนดูสิ อ้า เป็นไงครับ
อืม
เป็นไงครับ
อร่อย อร่อยมากเลยครับ
ไส้เดือนนะครับเฮียโฟกินไส้เดือน อืม
ปากก็เปื้อนไปด้วย
ยอดเลย อะไรนะครับ
ปากก็เปื้อน
ปากก็เปื้อนนะครับ อืม โอ้ เอา เป็นไงคะพี่โฟล์ค แซ่บไหม <laughs> เป็นไงไส้เดือนเราไหม้หรือยังครับ
ไม่แล้ว
โอ้ไหม้เลยนะครับพี่ซี อ่ะใช้ใช้ตะเกียบนะครับ จิ้มมาเลย อุ้ย
ไส้เดือนดิ้น
อือ
ไส้เดือน
อ่ะไปกิน ดูปากพี่โฟกสิครับ ดำเลยนะครับ <laughs> ดำจากช็อกโกแลตนะครับ เอ้าเร็วๆไส้เดือนตรงนี้ยังไม่สุกเลย เปิดเตาย่างเลยครับ ดึง ดึงดึง
กินแบบสดๆ
<laughs> กินแบบสดๆเลยนะครับ
ตัวนี้ยังนิ่งอยู่
<laughs> โอ้พี่โฟกคลุกเขาดิ
คุกคุกคุก
คุกคุกคุก
อันนี้สดไหมอ่ะ
สดดีครับอ้าว ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับไส้เดือนตัวนี้จะเป็นของใคร
ยาปอก
<laughs> มาเลยอ่ะคุกคุกเอาไป
เจ้าตัวน้อย
<laughs> คุกเยอะ
คันนี้ให้หมด
ๆนี่ต้องใช้ให้คุ้มนะ อุ้ย อ่า อืม
หัวขาด
อะไรนะ
หัวขาด
อะไรหัวขาด
เธอมันหัวขาด
โอ้มันเหมือนไส้เดือนเลยนะครับมันทำเป็นสีชมพูมันเหมือนไส้เดือนเลยยิ่งใส่ช็อกโกแลตยิ่งเหมือนไส้เดือนเลยใช่ไหมเฮยโฟก ไส้เดือน มันดิ้นในปากเฮยโฟกไหม อ่ะ
อืม
โหหมดเกลี้ยงเลยนะครับทั้งซอสแล้วก็ มาร์ชเมลโล่ไส้เดือนนะคะหมดแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้นะคะพี่โฟนะคะกับมาม่าก้อยนะครับขอลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย